สวัสดีครับ ชื่อ Loylounant Oudhomyath ครับ ก็เป็นอาจารย์สอนประจำวิชาภาษาลาวที่คณะศิลปศาสตร์ครับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ ได้สนใจแล้วก็ได้ทำการวิจัยในชั้นเรียนครับ เกี่ยวกับข้อผิดพลาดในการเขียนภาษาลาวของนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับกำหนดเป็นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับถึงถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับด้วยความที่นักศึกษาส่งงานนักศึกษาเขียนภาษาลาว พอเวลาที่ตัวเองตรวจตรวจแล้วก็เห็นว่านักศึกษามีข้อผิดพลาดในการเขียนภาษาลาวค่อนข้างอันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะก็เลยคิดว่ามีจุดไหนบ้างอะไรอย่างนี้ก็คืออยากอยากได้ไปเป็นผลที่จะไปปรับนะปรับใช้ในการที่จะเกี่ยวกับงานการสอนของตัวเองในในครั้งต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับการเรียนการสอนภาษาลาวอะไรอย่างเงี้ยครับพอเห็นข้อผิดพลาดเหล่านั้นแล้วก็เลยคิดคิดอยากจะทำวิจัยนี้ขึ้นมาดำเนินการทำวิจัยเนาะใช้เวลานานพอสมควรสาม สามปีการศึกษานับจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง หกสิบสอง ครับ ลักษณะข้อผิดพลาดในการเขียนภาษาลาวนะครับ ก็มีพันกว่าคำที่พบเจอนะครับในนั้นก็ แบ่งเป็นลักษณะต่างๆไปก็จะเป็นข้อลักษณะข้อผิดพลาดในการสะกดคำครับ ลักษณะข้อสะกดคำอันนี้เยอะมาก นอกจากนั้นก็จะเป็นลักษณะข้อผิดพลาดในการใช้ใช้คำ ภาษาไทยแต่มาเขียนเป็นภาษาลาวอะไรก็มีครับ แล้วก็ลักษณะข้อผิดพลาดในการใช้คำผิดความหมายครับ และนอกจากนั้นก็คือใช้ ลักษณะ สื่อสารสื่อสารผิดพลาดครับเป็นคำคำ ลักษณะนี้แต่แต่ยังยังเห็นว่ามีน้อยครับ ก็ลักษณะที่ผิดพลาดเยอะที่สุดก็จะเป็นการเขียนอักษรกอไก่ครับ กอไก่และก็ขอไข่ครับ ขอไข่แล้วก็ยอยุงแล้วก็ยอยาเนาะส่วนส่วนในด้านของสระครับสระที่มีข้อผิดพลาดมากที่สุดก็คือจะเป็น สระเอาเนาะสระเอาแล้วก็สระอึ บางทีครั้งแรกเขียนไปก็ถูกต้องนะโดยเฉพาะคือสระเอาอะไรเงี้ยพอเขียนถัดไปก็ ในบรรทัดเดียวกันนะคำถัดไปที่ใช้สระเอาก็มีลักษณะเขียนยังไม่ถูกอะไรอาจจะ ลืมลืมระมัดระวังอะไรเงี้ยก็ ก็เลยก็เลยทำทำให้แบบผิดผิดพลาดเยอะพอสมควรครับ ได้ใช้ ได้ใช้ลักษณะข้อผิดพลาดต่างๆก็มีการแยกและก็ส่วนไหนที่ผิดมากผิดน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็นำคำศัพท์เหล่านั้นมาเป็น ตัวอย่างในการศึกษา และก็เป็น กำหนดเป็นแนวทางในการแก้ไขกัน เขียนภาษาลาวเนาะ ดังนั้น ในในโอกาสที่มีการจัดการเรียนการสอนครั้งต่อไปเนาะก็จะนำใช้วิธีการเหล่านี้ เพื่อไปปรับให้นักศึกษาได้มีวิธีการเขียนภาษาลาวที่ดีขึ้นนะครับมีข้อผิดพลาดให้น้อยที่สุด